หมดปัญหาเรื่องเสียงรบกวนจากภายนอกกับประตูกันเสียง ประตูหน้าต่าง UPVC Vignet สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจ้งเกี่ยวกับสินค้าประตูกระจกกันเสียงกันนะครับ ปัจจุบันสินค้าตัวนี้ถือเป็นที่นิยมมากครับ เพราะลูกค้าหลายท่านมีปัญหาเรื่องเสียงรบกวน ทั้งนอนไม่หลับ นอนไม่ได้ และที่มาของเสียงนั้นมาจากไหนบ้าง ตัวอย่างเช่น เพื่อนบ้าน การตั้งวงสังสรรค์ เสียงรบกวนจากรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ทำท่อ หรือแม้แต่ทางตัวท่านที่ต้องการป้องกันเสียงจากตัวท่านไม่ให้ไปรบกวนใคร และอื่นๆอีกมากมายครับ หลายท่านคงอยากทราบแล้วครับว่าทำไมสินค้าของทางบริษัท Vignet uPVC เรานั้น ถึงสามารถลดเสียงป้องกันเสียงจากภายนอกได้ มาเริ่มด้วยตัวขอบและตัวบานเส้นไวนิลหรือ UPVC Vignet ถูกออกแบบให้เป็นลักษณะพิเศษ แบ่งเป็นสัดส่วนหรือรังผึ้งที่สามารถกรองเสียงและป้องกันความร้อนได้ดี ด้วยตัวเนื้อ UPVC ไม่ใช่วัสดุนำเสียง จึงสามารถทำให้ลดเสียงจากภายนอกได้ดีเยี่ยมครับ รูปแบบของประตูกระจกที่ช่วยลดเสียงได้ ต้องเป็นประเภทบานเปิดเท่านั้นนะครับ เพราะรูปแบบบานเปิดจะไม่มีช่องแก๊ปเหมือนประตูบานเลื่อนในตอนที่ปิดบานครับ ในกรณีที่พื้นที่ขอบปูนนั้นใหญ่ แนะนำให้ติดเป็นช่องแสงติดตายเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการกันเสียงได้ดีที่สุดครับ และเสริมด้วยระบบล็อกต้องเป็นระบบ Multi Point Lock ล็อกหลายจุด กลาง บน ล่าง ทำให้บานแนบสนิทด้วยครับ กระจกกันเสียงควรใช้แบบไหน ในส่วนของตัวกระจกทางเราอยากแนะนำให้ใช้กระจก สอง แบบด้วยกันคือลามิเนตและ insulate ครับ ส่วนเรื่องความหนานั้นจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ทราบกันนะครับ หนึ่ง laminated glass ควรใช้สเปคตั้งแต่ ห้าบวกห้า หกบวกหก ห้าบวกห้า และ หกบวกหก จะใช้ฟิล์ม พี วี บี เท่ากันนะครับผม อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด มิลลิเมตร ต่อมา สิบบวกสิบ ตัวนี้จะใช้ฟิล์ม พี วี บี หนาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก มิลลิเมตรนะครับ หรือเป็นฟิล์ม สอง ชั้นครับผม เป็นฟิล์ม พี วี บี ศูนย์จุดสามแปด บวก ศูนย์จุดสามแปด นั่นเองครับ และสุดท้ายเป็น สิบสอง มิล บวก สิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้จะใช้ฟิล์ม สี่ ชั้นครับผม หรือต้องการเน้นป้องกันเสียงเป็นพิเศษ เราแนะนำให้ใช้เป็นฟิล์มอะคูสติกก็ช่วยได้มากขึ้นครับ สอง กระจก insulated glass ทางบริษัท Vignet เราทำได้ สอง สเปคด้วยกันนะครับ คือกระจก หก มิล บวก air gap เก้า มิล บวกกระจก หก มิล และกระจก แปด มิล บวก air gap เก้า มิล บวกกระจก แปด มิลครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ Vignet ได้เลยครับ